บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหรติ เชตวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ ภิกขเว ภิกขโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภควา ภคะโต ภะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตะเท เอตะทะโวจะ เมตตายะ ภิกขะเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิหะวิ อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พะหูลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ภะปะริจิตายะ สุ สุสะ มารัฏฐายะ เอกาปะ สานิ สังสา ปาฏิกังขากะตะ กะทะ กะตะเม เอกาทะสะ สุขังสุ สุปะติ สุขังปะฏิพุชฌะติ นะ ปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อะมะนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินานาสะอัตถิอัคคิวาวิสังวา สัทธังวากะมะติ ตุวะทัง จิตตัง สะมาทิตะยิ มุขะวัณโณ วิปปะสี ทะติ อะสัม มุโห กาลัง อะโรติ อุตตะริง อัปปะฏิวิชชันโต พรหมะโล กูปะโค โหติ เมตตายะ ภิกขะเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พะหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ อิเม เอกาทสานิสังสา ปาฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจ หากาเรหิ อโนทิโส ผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ ตัสสหากาเรหิ โอทิโส ผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ ทัสสหากาเรหิ ทิสาผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิ ปัญญาปัญจะหากาเรหิ อโนทิโส ผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปาณา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ อิเมหิ ปัญจะหากาเรหิ อโนทิโส ผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิ สัตตะหากาเรหิ โอทิโส ผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทธิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพมนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ อิเมหิ สัตตะหากาเรหิ โอทิโส ผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิ ทัสสะหากาเรหิ ทิสาผรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปริยา อุปริมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายปานาเวราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายานุทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายปุคลาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายปุคลาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายปุคลาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายปุคลาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายปุคลาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายาอนุทิสายปุคลาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายปุคลาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายปุคลาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายปุคลาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาทิสายะอิทิโยอวิราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอวิราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายะทิสายะอิทิโยอวิราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอวิราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอวิราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอวิราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยอวิราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอวิราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาหิทิมายะทิสายะอิทิโยอวิราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพพาปุอุปริมายะทิสายะอิทิโยอวิราพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะ ปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะอริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพหิทิมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิ สายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหา รันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะ อนุทิสา ยะเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิฆา อนิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะมนุสสา ยะ อนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหา รันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพหิทิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิทัสสะหาการเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพทัง สัพเพสังสัตตานังปิละ นังวัชเชตวา อปิละ นายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะ สัตตาปังวัชเชตวาอสัตตาเปนะ ปริยาทานัง วัชเชตวาอปริยาทาเนนะ วิเหสังวัชเชตวา อวิ เหสายะ สัพเพสัตตา อเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมา ทุก ขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาติ อิเมหิอัฏฐหาการิหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยะ ติตีติ เจโตสัพพะพยาปาทะปะ ริยุทธาเนหิมุจจะสีติวิมุตติเมตตาจะ เจโตวิมุตติจา ติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตา ธัมมวิหารวา วิหาร ภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโยช นะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวา วตา อะยัมเหหิ สัมปะสัมภะทังสัมภะตัง ปุญญสัมปะทัง สัพเพเทวานุ โมทันตุสัพสัพพะสัมปติสิทธิยา ภานัง ทะ ทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุ คัจฉันตุเทวตาคะตา สัพเพพุทธา ภะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตา นัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธา ภะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตา อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ทวย ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ